ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาสัมภาษณ์ปู่ พญานาคราชนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม ครับผมเราก็มาเป็นครั้งแรกนะครับแต่เราได้มีโอกาสได้เจอท่านเป็นประจำนะครับปู่ นาคราชนะฮะ ครับเอาแนวทางของปู่จะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
อันดับหนึ่งในประเทศ
อืม
บ่บ่บ่ได้ไปไสมาไสซุมื้อ
อ่า ครับผมมื้อนี้
อยู่จั่งซี้ล่ะก็ คือจั่งเฮ็ดบายศรีมีคนมาให้ อั่น เฮ็ดให้ ก็สวด เปิดดวงเปิดหยัง
ครับผม
บางคนก็ อั่น เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหยังจั่งซี้นะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อนี่
อื ม
ดวงเรามันยังอยู่นำชื่อเก่าเดะ เพราะว่าพ่อแม่ตั้งให้คือตราประทับของเราแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คันเราได้เปลี่ยน ชื่อแล้วเราต้องสวดย้ายย้ายดวงจากชื่อเก่ามาชื่อใหม่นำ
ครับผม
อือ ดวงเราจั่งสิดี อ่า ลูกหลานหลายคนเทิงอยู่เมืองนอกที่เขาเจ้าให้ปู่สวดให้ก็ก็ว่าดีขึ้นหลายคน
อืม
ผู้ใด อ่า ติดหนี้ติดสินแบบ ให้เขายืมเงินแล้วบ่ได้จั่งซี้ก็มาให้ปู่สวดให้ก็ได้คืน แม่นแม่นสิบ่ได้เต็มก็ก็ยังได้ คืนไคกว่าแต่เก่าอยู่จั่งซี้นะ แต่กี้ไปถามยามใดก็ว่าแต่บ่มีบ่มี อือ บางคนก็อยากขายที่ขายทางก็มาให้ปู่สวดให้ก็ได้ขาย นี่ล่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่
แม่นก็
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเด้ออ่า
อือ ก็ มันก็คือว่าน่ะเนาะมันอาจสิท่มจังหวะก็บ่จัก
ครับผม
ท่มจังหวะกับเขาเจ้าได้ก็บ่จัก
อื
อืม
ม
มันหลายหลายอย่างหลายหลายแนว
บ่ได้เห็นปู่โดนแล้วเด้มหาเฮง
อ่าเป็นปีสองปีแล้วพี่น้อง้
โอ
<laughs>
ค่ะมื้อนี้มามื้อนี้มหาเฮงมา
อ่า มื้อนี้
หา
บุกฮอดอ่า เอ่อสำนักเนาะ
โอ
เออ
ฮอด้อ่าจักสิว่าจั่งใดเนาะเวียงวังเพิ่น เนาะปู่นาคราช
จั่งซี้ล่ะเรือนปู่ตำหนักปู่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ปู่ทอง ครับผม
อืม
หว่างงวดก่อนนั่น
ค่ะ
ฝัน
อ่า
ฝันเนาะปู่
เออแนวทางเนาะปู่
ฝันว่าอั่น ปู่นี่สิไปกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม
ครับผม
คันคันคันแม่นคันแม่นทำคลิปคือเก่าก็คือสิ คนก็สิได้อยู่
ไปกดเงิน
ฝันฝันว่าเจ้าของสิไปกดเงินในตู้
อ๋อค่ะ
เอ ที เอ็ม
ครับผม
ฝันมีคนนั่งอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม
อืมอ้าว
ก็ได้ถามก็ได้ถามว่า อั่น เอ้า อั่น เจ้าเป็นผู้ใดมานั่งอยู่ในนี่
ครับผม
เพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นเป็นปู่เวสสุวรรณ โอ้ เฉพาะได้มานั่งอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วแหมเนาะ มารอถ้าเอาเงินให้คนนะในในในความรู้สึก
นั่งอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม
แม่นในความฝันนั่น
ครับผม
อ๋อค่ะ
ฝันว่ามีคน ถ้าเกิดมานี่ครั้งที่สองสิฝันแนวนี้ครั้งแรก บางสองปีขึ้นดังเนาะฝันว่ามีคนนั่นนั่งอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม งวดนั้นก็ได้แสนกว่าอยู่เด้
โอ้
โอ้ นั่งเฝ้าตู้เนาะปู่
เออ แม่นอันอันงวดบ่ใหม่คือใหม่หวาตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็มาฝันอีกว่างวดบางหันฝันว่าคนนั่งอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม ถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นปู่เวสสุวรรณ
ครับผม
ก็เลยเอ้า คือฝันแนวนี้น้อซั่นดอกคือแม่นปู่อยากมาอยู่นำก็เลยก็เลยไปบูชาเพิ่นมา
โอ
บูชามาเมื่อใดออกได้นั่น
้
บูชา
เพิ่งบูชามาบ่
ท้าวท้าวเวสสุวรรณ
แม่นเพิ่งบูชามา ปู่เวสสุวรรณ
อ๋อ
บัดนี้
ยืนนี่น่ะ
แม่น หมายเลข เอ ที เอ็ม ของเจ้าของนั่นลงท้ายด้วยห้าเก้าแหม
ครับผม
โอ้ยซั่นดอก อันบ่ธรรมดาเด้อนี่ก็คิดว่าอยู่ ฝันเป็นจริงตัวนี่ซั่นดอก บัดนี้ พอจะได้บอกแล้ว ก็ฝันเห็นเพิ่นอีก ฝันเห็นเพิ่น ฝันว่าเพิ่นนั่น เพิ่นนั่น ดีใจเพิ่นได้มาอยู่นำ อันปู่เวสสุวรรณฝันว่าเพิ่นดีใจเพิ่นนั้นในความฝัน
ครับผม
เพิ่นก็ได้ค่ายอันลูกแก้วให้ใส่มือ เป็นลูกแก้ว ก้อนสี่เหลี่ยมน้อยๆดอก ค่ายใส่มือให้เนาะ เพิ่นว่าอยากได้หยังเบิ่งเอาในลูกแก้วเพิ่นว่า
ให้ไปส่องเบิ่ง
เออไปส่องเบิ่งเอาในในความฝันเด้นี่
ครับผม
เออฝัน แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็มาย้ำอยู่ดอก ย้ำว่าใกล้ฮอดมื้อเพิ่นละ จังจังเอาเพิ่นก็ว่าอยู่
ครับ
อืมบอกบอกเพิ่นแนวทางของปู่มันมันก็ อันนี้คืองวดงวดนี้ คู่โต๊ดบนปู่ให้ซุมมัน เอฟ ซี อันอยู่ในไลน์ปู่แหม งวดบางหันปู่เขียนให้เพิ่น ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่งหกสองนี่ล่ะ ให้หาตัวใส่เอานี่มันเป็นแบบนี้ <laughs> นะปู่
อืม
อัน
อืม
เอฟ ซี อยู่ในไลน์ของปู่ก็ก็ฮู้เบิดแล้วล่ะว่าปู่ส่งให้ทุกคนแล้ว
ครับผม
อืม
เออนี่
โอ้อันนี้
ปูโตดบน
เป็น
เออคู่โต๊ดบน
คู่โต๊ด
อันอันนี้เป็นแนวทางเนาะจากมันสิจังได
ครับผม
อืม
แต่ว่าใน
อืม
มัน
ในในความรู้สึกปู่นี่ก็ คือว่าอยู่ในนี่แหละงวดนี้ก็ได้ อยู่ในนี่บ่หนีจากนี่หรอก ถ้าแม่นจังไดก็ก็ก็รอรอเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจังไดก็ ก็คงสิเป็นวันที่ยี่สิบแปดบ่เพิ่นว่าจังสิจังสิบอก
ยี่ ยี่สิบแปด
อ่าสำหรับอ่า
เออแต่แต่ว่าเพิ่นหันบ่ว่าวันที่ยี่สิบแปดเด้
ฮะ
อันที่ที่นิมิตฝันปู่นั่นเพิ่นว่าวันที่สองแปดสิบอกเพิ่นว่า เออ
วันที่สองแปด
เออวันที่สองแปดจังสิบอกก็ก็สิแม่นสองแปดบ่ซั่นเด้
อืม อื
อืมแต่ว่าคัน
ม
คันแม่นว่า สองแปดนี่ปู่ก็ว่ามาทางล่างโลดแหล้วปู่คิดว่า
ปูปูปูจับจังสี่ตรงๆนะคะบ่มันบ่ทันเห็นค่ะค่ะ
นี่บ่ เอ้า
อืม
เห็นบ่ทางคุณ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับผม
อืม
<laughs> ค่ะ
อัน เพิ่นว่าวันที่สองแปดจั่งสิบอก ก็สิบ่แม่นเพิ่นบอกหรอกบ่คันคำว่าสองแปดเนาะ
อืม
สองแปดบ่
คิดว่าแต่ว่าคันแม่นสองแปดมาก็มาล่าง
สองแปด อืมศูนย์หก
โอ
อืม
สอง
้
แต่ว่าถามคันถามปู่ว่านี่เลขแปดนี่ปู่มักข้างล่างงวดนี่
อืม
แปด
แปดแปดนี่มักล่างคันให้ปู่ซื้อปู่สิซื้อแปดสองแปดสามแปดห้าจั่งซี้นะคันแม่นเอามันต่อไป
อืม ครับผม
อืม
แปดสองแปดสามแปดห้าเนาะปู
แม่นคิดว่าเด้นี่
อ่าอ่าแปด
เออคิดคิดมัก
สลักสลักมันออกล่างเนาะปูเนาะ
เออ
หยิบไป
คันแม่นข้างล่างนี่คิดว่าแปดติดงวดนี่อืมข้างล่างนี่แปดติด
อืม
เอา <laughs> อันอันนี้เป็นแนวทางเนาะเออแต่ว่าอัน
ครับผม
เอฟ ซี ปูนั่นอยู่ในไร่ไร่กลุ่มไร่หยังก็อันนั้นอยู่ที่ปูให้ไร่กลุ่มไร่อันนี้ปูทุกมื้อก็มีแต่ฮานอย
ครับผม
ฮาปูมักมักให้ฮานอยก็ส่วนมากเอาก็ดีอกดีใจดอกไอ้ YouTube มาหาเนาะเออบ่ได้พ้อกันโดนแล้ว
อืม อ่า
ว่าได้พอกันโดนนะปู
อืม ก็ถือว่า
อันบางคนก็โทรมาไลน์มาว่าคือบ่เห็นน้อตามเดอะรวย Channel คือบ่เห็นออกคลิปเนาะ
อ่า
ก็ว่าแม่น
ศูนย์หก สองหก
อืม
ศูนย์แปดสองแปดเนาะ
อืม
เออ
อืมแต่ว่าปู่อ่าอะไรก่อนท้าวเวสสุวรรณ
เออปู่เวสสุวรรณ
เพิ่นว่าจั่งใดก่อนปู่
เพิ่นว่ามื้อสองแปดจั่งสิบอก
มือสองแปด
เออ
อืม
บ่เพิ่นบ่ได้ว่ามื้อวันที่ยี่สิบแปดเด้มื้อสองแปดจั่งสิบอกก็เลยคิดว่าคันแม่นเพิ่นบอกมาจั่งซี้เพิ่นสิบ่เป็นลางซะบ่คิดคิดว่ามันเป็นเลขลาง
ครับผม อืม
หนึ่งสองแปดเอา
อืม
อ่า
เพิ่นให้ปริศนาธรรมแล้วเนาะปู่เนาะ
ครับผม
อืม
ค่ะสิบ่สองแปดบ่ปู่
แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อเอาเพิ่นมาก็จุดธูปขอพรเพิ่นนั่นล่ะธูปขอพรเพิ่นตั้งแต่มื้อมื้อมาพุ่นล่ะมื้อต่องวดเด้เด้
ครับผม
ต่องวดแต่ว่านี่ปู่จุดธูปเมื่อเมื่อวานนี่วันพระ
หืมมี
ฮะ
อืม
จุดถูกความบ่ปู
เออเมื่อวาน
จุดไปค่ะ
จุดแล้ว
เอาให้พี่น้อง เอฟ ซีฟัง
นะ
ตัวใดค่ะปู่
นำแม่ปู เพื่อมีแนวทาง
อัน
จุดวันพระเมื่อกี้นี่เป็น
เมื่อ
สอง
หมู่บ้าน
วาน
สามหก
หมู่บ้านนี่โอ
สองสามหก้
เออ
ธูปสองสามหก
อ้าวโตกับหลักสิบ
อื ม
ถูกสองสาม
แคปภาพเดี๋ยวเอฟซูมให้โอ้เลขทูปจุดวันพระมาให้
เออจุดเมื่อวานนี่ล่ะขอพรเพิ่นก็จักสิจั่งใดดอก
อืม
ค่ะ
ก็ถ้ารอเบิ่งใหม่
อืม
อืม
อืมชัดไหมแคปภาพนะคะจุดไปแล้ววันพระ
อืม
สองสามหกนะคะเลขธูปของปู่จุดแล้วเนาะค่ะสองสามหก
หมู่บ้านนี่ อืม สองสามหกโอเค
งวดงวดบางหันก็ได้อั่นเก้าห้าสอง
อืม
เลขธูปบางหันได้นี่
จุดวันพระคือกันบ่ครับปู
มันพาคือกัน
อืมค่ะ
คันแม่นผู้เอาเป็นก็ได้บนในร่างเนาะ
โอ
ค่ะ
อั
้
อื
นนั้นอันเห็น
ได้เก้าห้าสอง
ม
เก้าห้าสองบางงวดบางหัน
มันออกเก้าสองกับเก้าห้า
เออ
โอ
โอ้
้
นะ
โอ้ไม่แน่นะคะไม่แน่
เอา เอาเห็นเบิดไป
ค่ะสาธุนะคะ
ครับผมอ้าว
เออเอา
ค่ะ
อัน
สองสามหกค่ะเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
มือ คาดว่าปู่สิได้
จดไว้เด้อค่ะพี่น้องเอฟ
ปู่สิได้บวงสรวงอยู่ดอกเดือนหน้านี่ล่ะคิดว่า
ซีเนาะ ค่ะ
โอ้เนาะปู
โอ้สิมีงาน
อืมสิได้บวงสรวงอยู่ดอกคันแม่นบวงสรวงก็จั่งทุกปีปู่ก็มีตั้งแต่เฮ็ดอยู่หน้าตำหนักเลย
ค่ะ
ค่ะ
อื
ครับผม
อืม
ม
เฮ็ดอยู่หนทางปิดถนนก็บางปีก็เฮ็ดใหญ่บางปีก็เฮ็ดน้อยปกติก็เฮ็ดใหญ่มาตลอดนั่นล่ะมันมาช่วงโควิดนี่ก็เลยเฮ็ดน้อยลง
ครับผม
ค่ะ
ก็คือบ่ข่าวผู้ใดจั่งซี้นะ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแต่ลูกแต่
ืม
แม่นอยู่ค่ะ
หลานสายบุญผู้อันไปมาเห็น
<laughs> ตั้งแต่โควิดมาก็
เขาเจ้าก็นั่นอยู่
อืม
ยากเนาะปู่เนาะ
อืม
พิจารณาเอาแนวทางนะคะ
ค่ะ
เออ
เด้อ
เนาะค่ะพิจารณา
พิจารณาเอา
นะคะธูปก็สวย
เลขธูปสองสามหก
อ่า
ตรงกับเลขปู่ที่ให้มาอยู่ด้วยค่ะนี่เนาะสองหก
ค่ะ อืมตรงกันบ่เจ๊
อืม
สองแปดกับสองสามก็ตัว
ตู
เออ
เดียวกันค่ะ
อ๋อ
สองหกความเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อืม
ตรงอยู่เลขธูป
ตรงกันด้วยพี่น้อง
งวดบ่หันคันแม่นมางวดบ่หันสิหมานคักเนาะ
อื
โอ
เออ้
อ๋อค่ะบ่รู้จักค่ะบ่รู้จักบ้าน
ม งวดนี้ก็คือกันล่ะปู่
ซุมซุมอยู่ใน LINE ปู่ปู่อั่นส่งส่งให้เขาเจ้าก็โอ๊ยเสียดายเขาเจ้าว่า
อืม
อั่นเข้าตรงตรงเนาะปู่แต่ว่าอั่นลูกหลานคือเอาบ่ได้เขาเจ้าว่า
อืม
อืม
อันนี้ก็ส่งให้ส่งให้เขาเจ้าเด้นี่
อืม
ส่งวันที่สิบห้า
อืม
อืม
เก้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
กับเก้าสองห้า
เก้าสองห้านี่
อืม
สอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
แต่ว่าตัวตัวตัวปู่ให้จับใส่กันก็คือมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีห้ามีสาม
ครับผม
ก็อยู่ในนี้เบิดนะ
อืม
อันอันบางหันให้เขาเจ้าจับใส่กันก็ว่ามันอันนั้นอยู่นั่นล่ะก็แม่นจั่งทุกเที่ยนี่ว่ามันโอ้
อืมเอางวดนี้เปิดปฐมฤกษ์เนาะพี่
เอา เออ
เดี๋ยวบ่ต้องมาเลิกบ่มาให้
น้องเด้อ ทางช่องมาตามหาปูเนาะ
เอา
เออ
ถึงเวียงถึงว่างเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าขอโชครับปูนั่นละอ่าตามตาม
เอา อืม เคยเคยเห็นกันอยู่แต่กี้เสียดหน้าเสียดหลังอยู่
ครับ
อืม
จังจังงวดก่อนนั่นปู่ก็ซื้อแปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปด
อืม
สองใบแปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปดมันออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดไหม
โอ้ย
เปลี่ยนจากหกเป็นเก้าเก้าเป็นหก
อ่าลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยเต็ม
เมียน
แล้วมันใหญ่ต้นมันออกศูนย์หกแปด
อืม
อันของเขามันศูนย์หกแปดน้ำปูมันศูนย์เก้าแปด
โอ
อุ้ยตัว
อื้
แต่ว่านอกนั้นถือกันเบิดเหรอ
ม
ครับผม
เออกับอันตอนปู่ไปอั่นฝันเกี่ยวกับปู่ชีปะขาวอยู่วัดจุมศรีตะกี้เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกเลขปู่ปู่ก็ได้ไปนั่นน่ะไปก็ไปเห็นนั่นอยู่อั่นต้นไห้เพิ่น
ครับผม
นั่นน่ะตอนตอน
อ่า
ที่แรกที่แรกเด้น่ะอยู่วัดที่วัดจุมศรี
ครับผมครับผม
ก็ว่ามันน่ะปู่ซื้อเก้าเก้าเก้า
อืม
เก้าเจ็ดเก้าน้ำปูน่ะแต่ของเขามันเก้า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 เจ็ดเนาะ
<laughs> แม่นครับปีนั้นแม่น
น้ำปูหันเจ็ดเก้าของเขามันเป็นเก้าเจ็ด
ครับ อืมแม่นแม่นแม่น
นอกนั้นถือกันหมดเลย
เด็กจั่งใดมาออกจั่งซั้นก็ว่าอยู่
โอ้ย
<laughs> ปีนั้น
ที่จริงดอกปูเสียวเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเท่านั้นล่ะ
อื
ค่ะ
แต่ลอตเตอรี่มันมีแต่เลขเก้าทั้งหน้าหันบ่หวังหยังดอกมันนั่นถือว่าทุกตัวอยู่มันบ่ได้เงินเขามันสลับตำแหน่งกัน
ม เออ
อืม
อ่ะ
โอ้เอา
เอาจั่ง
จ้ะ
ค่ะขอบคุณ
ซั้นล่ะเนาะครับเนาะ
เออ
ค่ะ
ปู่
ขอบคุณ
ขอ
หลายๆค่
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลาย
ะ
สำหรับอ่า
เอาขอให้รวยทุกคนทุกคนเออ
แนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ สาธ
อืม
ุ
แล้วก็ได้จั่งมาติดตาม
ๆอ่า
เนาะพี่น้อง